สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนิกกี้สตอรี่นะคะ เอามุดแล้วมุดผ้าแล้ว มาเดี๋ยวเปิดให้เดี๋ยวเปิดให้ ตื่นนอนนะคะ ยามเช้านะคะ FC คอยก่อนครับ มานี่มานั่งนี่ก่อนมา เร็วๆ สวัสดีค่ะ อย่ากระโดดโอ้ยโดนแผลปล่อย โดนแผลปล่อยค่ะน้องลายไม่กระโดดนะลูกนะ ไม่กระโดดนะคะเดี๋ยวได้ออกนะลูกนะโอ้โหท้องใหญ่จังเลย ท้องใหญ่ตุ๊บเลย ท้องใหญ่ตุ๊บเลย ได้ยินเสียงแมวเหมียวแล้วค่ะน้องพี่นิก เสียงน้องลูกเสียงน้อง เสียงน้องค่ะ ปีนอะไรเรานี่โอ้โดนท้องพี่ปอยค่ะ โอ้ยโดนท้องโดนท้องกระโดดไม่ได้ลูก <laughs> ครับผมครับผมค่ะท้องน่ะนอนลงนอนลงเร็วๆ ดูท้องหน่อยนอนลง นอนลงค่ะ ดูพูดแล้วมองหน้าอีกพูดแล้วมองหน้าอีกพูดแล้วมองหน้าอีก โอ้ยท้องเบลอเบลาเลย ไม่ท้องใหญ่ขนาดนี้ หืมหืม พี่นิกมาลงมาลูก น้องไปแล้วน้องไปแล้ว <coughs> ได้ยินเสียงน้องนะคะ หืมเสียงน้องเหรอลูก หืม โน่นได้ยินเสียงแมวเหมียวนะคะ เสียงน้องอยู่ตรงไหนลูก เห็นหรือเปล่า เห็นน้องหรือเปล่าลูก น้องอยู่ตรงไหนครับ ทำไมสั่นแบบนั้นล่ะลูก ได้ยินแต่เสียงก็สั่นแล้ว สั่นจ้องนะคะ นั่นน่ะนั่นน่ะ มองหาแล้ว ไม่มีหรอกได้ยินแต่เสียงไม่มีหรอกน้องไปแล้วลูก ได้ไหมคะ น้องไปแล้วใช่ไหมคะ น้องไปแล้วใช่ไหมคะ ครับลูก เตรียมตัวเตรียมตัวเดี๋ยวพี่น็อตจะพาไปแล้ว กินขนมกับพี่ปอยนะคะเมื่อกี้ หมดแล้วลูกหมดแล้ว <laughs> ปีนเลยโบเบ้แล้วลูก เดี๋ยวค่อยกินใหม่หมดแล้วหมดแล้ว วะเดี๋ยวพี่น็อตพาไปนะคะโอเคโอเค โอเคค่ะ ไม่ต้องปีนค่ะเจ็บค่ะ <laughs> เดี๋ยวพี่น็อตพาไปลูก ไปใส่เชือกให้น้องไป ไป เตรียมตัว เตรียมตัวออกเดินทางได้ ไป โอ้โหโอ้โหโอ้โห วิ่งเร็วขนาดนั้นเลยเหรอลูก เดี๋ยวนะค่อยก่อนค่อยก่อนค่อยไปก่อน ไปใส่รองเท้าก่อนแป๊บนึง โอ้รองเท้าไปเปียก ไปน้องลายไปไหนแล้ว ลายไปแล้วเหรอ โอ้ลายไปนู่นแล้วค่ะอีซี ไปพี่นิกไป บรรยากาศยามเช้านะคะวันนี้พี่ปอยเดินด้วยนะคะ ค่อยๆเดินไปค่ะ ดีขึ้นเยอะแล้วค่ะแต่ว่าก็ยังมีเคืองๆตรงแผล อากาศตื่นนอนนะคะยามเช้าๆอากาศ มีแดดนะคะแต่ว่าก็เย็น <coughs> ไปทางนี้เหรอทีวันนี้ ฮะไล่มาแล้ว อ๋อวิ่งตามมาเหรอลูกโอ้โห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  วันนี้ทำไมวิ่งตามมาลูกฮะ ไปไหนคะนี่ไปไหนคะ นี่น้องลายวิ่งตามมาด้วยนะคะ เปลี่ยนทางนะคะไปทางประจำนะคะ เอาน้องลายเอาทำอะไรนะลูก คันเหรอลูก มาเร็วๆมากับพี่นิกมา ไปที่ประจำเราดีกว่า ทางนั้นจะ เศษอาหารเยอะนะคะ แล้วก็น้องเหมียวเยอะ ทางนี้จะโล่งนะคะ ไปเลยลูก ไปแล้ว ลากพี่น็อตไปนู่นแล้วค่ะ เขาหามุมเขานะคะ FC โน่นเข้ามุมแล้วค่ะ หามุมเขาแล้วค่ะ เอาทำอะไรเนี่ยลูก น้องลายหนูทำอะไรลูก หืม สนุกเลย สนุกเลย ได้วิ่งสนุกเลย วันนี้วิ่งมาตามนะคะ ปกติเขาจะไปทางเขาแล้วเขาก็จะเข้าบ้านนะคะ ลมเย็นๆนะคะมีแดดแต่ก็เย็นนะคะบรรยากาศยามเช้าๆนะคะวันนี้แดดร้อนอยู่นะคะ แดดแรงแดดร้อนนะคะแต่อากาศไม่ร้อนค่ะ พี่นิกยังหาที่อยู่นะคะ ได้ที่แล้วนะคะ ถ่ายหนักแล้วค่ะ เรียบร้อยแล้ว ไปลูกไป เรียบร้อยกลับบ้านกันลูกไป น้องลายลูกไป <laughs> น้องลายล่ะปะลายปะ ลายปะลูกปะ ไปเสร็จแล้วกลับบ้านกันค่ะ ไปพี่นิกลูกปะ เรียบร้อยกันแล้วนะคะ ทั้งสองเลยนะคะ FC กำลังเดินกลับบ้านนะคะ ถึงบ้านเป็นที่เรียบร้อยค่ะ FC หิวน้ำป่ะป่ะเข้าบ้านก่อน อะไรลูกมา ไปไหนน่ะ พาพี่น็อตไปไหน ไลน์มาลูกมาเร็วๆ น้องไลน์ นู่นไปทำอะไรนู่นน่ะ ยังไม่มาอีก ไลน์เร็วๆลูก น่ะถึงบ้านเป็นที่เรียบร้อยค่ะ FC เสร็จสิ้นภารกิจเช้านี้นะคะ FC สำหรับคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดคอมเมนต์ กดติดตามช่อง Nikki Story ด้วยนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ ขอบคุณค่ะ